กลับมาช่วงที่ 2 กับ 5 เช้าข่าวใหญ่และยังอยู่กับดีเจเจ๊แหม่มกับน้องลูกน้ำนะฮะช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญอย่างที่เกริ่นไปนะฮะว่าวันนี้มีกระแสของสังคมพูดกันอยู่ใน 2 ประเด็นด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกนะฮะก็คือกลุ่มคนพิการที่ต้องการเรียกร้องให้มีการใช้รถเมล์ชานต่ำแต่ในขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะคือกลุ่มที่คิดว่ารถเมล์ชานต่ำนั้นมันน่าจะเหมาะกับคนทุกเพศทุกฝ่าย คือต้องการให้มันเป็นรถเมล์ตามปกตินั่นแหละ เพราะฉะนั้นการทำรถเมล์ชานต่ำขึ้นมาเนี่ยมันเอื้อประโยชน์แก่คนบางกลุ่ม มันก็เลยกลายเป็น2กลุ่มที่ขัดแย้งกันอยู่ในช่วงนี้นะฮะ เราก็เลยเชิญแขกรับเชิญมานะฮะ ซึ่งเป็นคนที่เรียกว่าผลักดันในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ อาจารย์อุดมโชคชูรัตน์ซึ่งเป็นประธานเครือข่ายรถเมล์เพื่อประชาชนทุกคนขึ้นได้ทุกคัน สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คำคำหนึ่งรถเมล์ชานต่ำกับรถเมล์ชานสูงเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงครับหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเอ๊ะมันคืออะไรไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับก่อนอื่นต้องแก้นิดหนึ่งนะฮะว่าเมื่อกี้นี้มันมีข้อขัดแย้งกันจริงๆไม่ใช่ขัดแย้งนะเพราะว่ารถเมล์ชานต่ำแล้วก็คนพิการแล้วก็คนทั่วไปเนี่ยก็คือต้องการรถอันเดียวกันก็คือรถเมล์ชานต่ำ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
นะเพราะว่าคนพิการก็ขึ้นได้คนผู้สูงอายุ คนที่แขนขาไม่แข็งแรงใช่นะ
มีปัญหาขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
สตรีตั้งครรภ์เด็กเล็กๆเนี่ยขึ้นได้หมดนะครับนะคนที่ไม่ยอมให้เป็นรถเมล์ชานต่ำก็คือผู้บริหารขสมกนะเพราะฉะนั้นคนที่ขัดแย้งก็คือผู้บริหารขสมก
ค่ะ ได้หมด ค่ะ
อาจารย์ชัดเจนมาก <laughs> อาจารย์ชัดเจนมาก
นะ โอเค
ค่ะ
ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าสั้นๆนะครับว่ารถเมล์ชานต่ำเนี่ยมันคืออะไรนะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเห็นรถเมล์ทั่วๆไปเนี่ยนะเวลาเราจะขึ้นรถเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เราจะต้องก้าวขึ้นบันไดเนี่ยประมาณ3ขั้น
ค่ะ
นะแล้วไม่ใช่บันไดขั้นเตี้ยๆนะครับบันไดประมาณฟุตหนึ่งนะเพราะฉะนั้นพื้นรถเมล์เนี่ยจะสูงจากพื้นถนนเนี่ยประมาณเกือบเมตรอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
70 เซนนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับนะเพราะฉะนั้นการขึ้นการลงเนี่ย มันมีตั้งแต่ยากลำบากนิดหน่อย
ค่ะ
ยากมากจนถึงไม่มีโอกาสได้ขึ้นเลยนะครับนะแล้ว
ทำไม่ได้เลย
คนทั่วๆไปเนี่ยนะคนพิการหรือว่าคนที่ต้องการใช้เนี่ยก็อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงสักทีหนึ่งเราก็อดใจรอว่าเมื่อไหร่ที่มันมีการจัดซื้อใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ควรจะ มันเขานี่คือผู้บริหารเนี่ยเขาคงจะ
ค่ะ
มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลว่า หารถให้มันเอื้อต่อ
แบบชั้นต่ำให้
ทุกๆคนนะคงจะมีแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยนะฮะความต้องการของอาจารย์ที่บอกอยู่คือในพูดถึงในที่เขาวิ่งกันอยู่เนี่ยเขาตั้งใจว่าอยากจะให้มีรถเมล์เนี่ย
ครับ
กี่คันฮะที่เป็นรถเมล์ชานต่ำ
คือ รถเมล์ที่จะซื้อใหม่เนี่ยนะครับประมาณ 3,000 กว่าคันนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีรถครึ่งหนึ่งนะประมาณเอาโดยประมาณแล้วกันเป็นครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นรถแอร์นะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นรถร้อนก็คือรถไม่แอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากการที่พยายามจะผลักดันพยายามที่จะพูดคุยเนี่ยนะครับรถแอร์เนี่ยตอนนี้นะเป็นรถชานต่ำนะรถแอร์เป็นรถชานต่ำแต่ว่ายังคงรถ
ค่ะ
ไม่แอร์เนี่ยไว้เป็นรถพื้นสูงนะครับโดยที่
ค่ะ
TOR เนี่ยมัน กำหนดไว้เป็นกลางๆแต่ว่ามันโดยนัยยะเนี่ยมันจะเป็นรถพื้นสูงแน่นอนนะครับ
พูดง่ายๆมันควรจะมีอยู่ประมาณ 3,500 คัน
ใช่มันต้องเป็นทั้งหมด
ฮะ
นะทำไมถึงเป็นทั้งหมดเพราะว่าขณะนี้นะครับรถที่บริการอยู่ในระบบทั้งกรุงเทพเนี่ยมีประมาณ
ฮะ
10,000 เดี๋ยวนะ 16,000 คันนะครับเป็นรถร่วมรถนู่นรถนี่นะครับรถตู้รถร่วมสารพัดนะครับรถเมล์ของขสมกเนี่ยมีประมาณ
ค่ะ
6,000 กว่าคันนะ
ค่ะ
เป็นประมาณ 22% ของรถทั้งหมดนะครับแล้วก็
ค่ะ
สายรถที่มีเนี่ยนะมันจำเป็นจะต้องวิ่งอยู่400กว่าสาย
ค่ะ
แต่รถเมล์ของขสมกก็วิ่งแค่100กว่าสายเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่ ทำไมเราบอกว่าควรจะเป็นทั้งหมด เพราะแม้ว่ากระทั่งมันมีทั้งหมดแล้วเนี่ยนะมันก็ยังไม่เซิร์ฟได้
ค่ะ
100%
อืมค่ะเขาให้เหตุผลอะไรคะว่าทำไมไม่ปรับให้เป็นอย่างนี้ไปซะ
นะอันนี้สำคัญ เหตุผลก็คือ ต้องการที่จะเอารถที่ดูแลง่ายนะมาวิ่งจะได้กำไรนะครับแล้วก็ถนนหนทางเนี่ยเป็นจริงๆเหตุผลเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเหตุผลที่ผมเองเนี่ยแล้วก็คนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยมองว่ามันเป็นเหตุผลที่เลื่อนลอยนะเลื่อนลอยยังไงเพราะว่าตอนแรกเพื่อนเลยนะครับ
ค่ะ
TOR ออกมาเนี่ยต้องบอกว่ารถเนี่ยจะต้องวิ่งฝ่าน้ำได้70 เซน
ค่ะ
นะ70 เซนนี่ถ้าเรานั่งตอนนี้เนี่ยน้ำมา70 เซนเนี่ยเกือบท่วมหัวเราแล้วนะครับ
ก็ นะฮะฮะฮะ
ค่ะ
นะ มันเขียนไว้ใน TOR ขนาดนั้นเลยนะแล้วจากการที่แบบ
ค่ะ
เอาข้อมูลมาแย้งกันนะเขาก็เปลี่ยนไปจากเรื่องน้ำท่วมนะขยับไปเรื่องรถเมล์มันราคาแพงรถชานต่ำมันราคาแพงนะเราก็ไปเปิดราคามาสู้นะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดราคามาสู้อ่ะโอเคมันไม่แพง
เป็นไงคะ
อืม
อืม
ก็ขยับไปนะไปหาเหตุผลใหม่เป็นรถถนนไม่ดีสะพานผิวโค้งนะ
ค่ะเป็นเรื่องอะไรอีกคะ ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่ารถชานต่ำเนี่ยนะครับปัจจุบันคำว่าชานต่ำเนี่ยมันไม่ใช่รถเหมือนกับรถโหลดที่เราเห็นนะแต่ชานต่ำเนี่ยคือมันต่ำจาก70 เซนลงมาประมาณ1ฟุตหรือประมาณเท่ากับบันไดขั้นแรกของรถปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถปัจจุบันเนี่ยมันวิ่งไปแล้วบันไดขั้นแรกมันเคยไปขูดถนนไหมครับ
อืมก็แทบจะ
นั่นน่ะสิไม่เคย
มันไม่เคยขูด
ไม่นะ
นะ
ถนนเพราะฉะนั้น
เออ
ค่ะ
ไอ้พื้นมันลงมาเท่ากับ บันไดขั้นแรกเนี่ยมันก็ไม่ขูดถนนนะและอีกอย่างหนึ่งถ้าถนนไม่ดีเนี่ยตอนนี้กทมเองเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะปรับปรุงนะเพราะถนนส่วนใหญ่อยู่ในกทมแล้วก็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทมก็พร้อมจะปรับปรุงนะครับ
ค่ะตอนนี้เขาก็เร่งซ่อมแซมกันอยู่หลายจุดอยู่อืม
ใช่นะ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกต่อไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลนะฮะคือ ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการขาดวิสัยทัศน์ใน
ค่ะ
การให้บริการเพราะว่าอะไรรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีหน้าที่ที่จะต้อง สร้างขึ้นมาเพราะว่า บริการเนี่ยถ้าไม่มีปล่อยให้เอกชนทำเอกชนก็จะขึ้นราคาตามใจชอบ
ค่ะ
ซึ่งโอเคต้องมีรัฐเข้ามาเพื่อจะเป็นตัว
ค่ะ ดึงกลไกตรงนี้ค่ะ
ดึงกลไกสองก็คือขาดไม่ได้
ค่ะ
นะถ้าปล่อยให้เอกชนตามเขาเกิดขาดขึ้นมาประชาชนเดือดร้อนเพราะนั้นรัฐต้องเข้ามาทำเช่นไฟฟ้าประปานะสารพัดพวกนี้ที่รัฐจำเป็นจะต้องเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์นะฮะ
เพราะ นั้นขสมกเนี่ยคุณทำตามไอ้นี่หรือยังนะฮ
ค่ะ
ที่แม่ถามนิดนึงชีวิตประจำวันปกติถ้าอาจารย์จะขึ้นรถเมล์แบบนี้ฮะมันเดินทางยังไงฮะสะดวกลำบากขนาดไหนฮะ
ะ รถเมล์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเราแค่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะได้ขึ้นเท่านั้นเองนะแต่ว่า
ค่ะ
คน พิการส่วนใหญ่
ค่ะ
นะทั้งหมดเลยเนี่ยก็ต้องไปใช้บริการรถราคาแพง
ค่ะแท็กซี่อะไรแบบนี้
ชีวิตความเป็นใช่ชีวิตความเป็นอยู่ยากกว่าเขาอยู่แล้วแล้วก็ต้องใช้บริการที่แพงกว่าซึ่งจริงๆแล้วเราก็มองว่า
ค่ะ
ไม่ใช่แค่คนพิการเท่านั้นคนที่มีความยากลำบากอย่างอื่นๆเนี่ยต้องใช้ด้วยนะครับ
ค่ะ ผู้หญิงตั้งครรภ์คนสูงอายุ
ครับ ใช่
คือมันสามารถใช้ประโยชน์ได้กับคนหลายกลุ่มแหละ
อะไรแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มองว่าโอ้โหเราทำมาเพื่อไปเซิร์ฟคนที่เป็นคนปกติในสังคม
คือให้เขาพยายามจะมองว่า
ค่ะ
อืม
เฮ้ยมันมีแค่คนพิการไม่กี่คนเท่านั้นเองที่ออกมาทำงานเพราะฉะนั้นเอารถไปครึ่งหนึ่งที่เหลือเดี๋ยวติดลิฟต์ให้นะติดลิฟต์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องติดหรอกเพราะว่านะลิฟต์จะเปิดเมื่อไหร่ลิฟต์จะเปิดเมื่อ
ฮ่าฮ่า
คนนั่งวีลแชร์มานะครับคนที่แข้งขาไม่ดีเนี่ยเขาเดินมาเนี่ย
ค่ะ
มันมองไม่รู้หรอกว่าแข้งขาไม่ดี
ค่ะ
ลิฟต์ก็ไม่เคยเปิดให้เพราะฉะนั้นลิฟต์เนี่ยมันจะถูก เฉพาะเจาะจงไปที่กลุ่มนี้
ค่ะ
สั้นๆแล้วก็ คนพอกลุ่มนี้มาก็ช้านะกลุ่มนี้ก็จะโดนมองว่ามันมาอีกแล้วนะไม่น่ามาพร้อมกับมันเลยนะ
ค่ะ
มันเป็นความเหลื่อม
วันนี้ซวยจริง
มันเป็นความเหลื่อมล้ำเหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
ๆนะ
เรารู้สึกนะ
ใช่
คือเรามองแบบใจเขาใจเราเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติวันหนึ่งเราอยู่ในฐานะที่เป็นแบบอาจารย์เราก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อความสบายในการดำเนินชีวิตเราก็อยากมีชีวิตปกติในสังคมเหมือนกัน
อืม ใช่ ค่ะ
อาจารย์เรียกร้องเรื่องนี้มานานหรือยังฮะ
ตั้งแต่แรกที่มีครม.อนุมัตินะครับเพราะเราเฝ้าติดตามอยู่ตั้งแต่โครงการก่อนนู้น
ค่ะ
4,000 คันแล้วมันก็หายไปนะครับพอครม.อนุมัติเนี่ยเราทำหนังสือถึง
ค่ะ
กระทรวงคมนาคมถึงขสมก.เลยว่ารถที่ได้รถที่ท่านจะออกเนี่ยนะควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
ค่ะ
แต่ตอบสนองเนี่ยก็ไม่เคยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราไปดูนะครับว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าต้องการที่จะฟื้นฟูนะต้องการที่จะฟื้นฟูขสมก.เพราะว่ามันขาดทุนมาเยอะแล้วนะขณะนี้ขสมก.มีหนี้เท่าไหร่รู้ไหมครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
90,000 ล้าน
โอ้
เกือบแสนล้านแล้วครับนะแล้วปรากฏว่าหนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจาก การบริหารนะครับ การซ่อมนะ
ค่ะ
การภายในซึ่งการซ่อมก็ไปจ้างช่างภายนอกมาซ่อมแล้วก็อู่ก็เป็นของขสมก.เองคือต้องสร้างอู่ให้เขาแล้วก็ไปจ้างเขาซ่อม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
การดูแลเรื่อง ทุจริตก็เป็นไปได้ยากนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมถึงบอกว่าวิสัยทัศน์เนี่ยนะมันต้องหนึ่งก็คือคิดว่า
ค่ะ
คิดในเชิงที่ว่าเฮ้ยถ้ามันมีปัญหาเราจะแก้ปัญหายังไงแต่ปัจจุบันเนี่ยกลับเอาปัญหาเป็นตัวตั้งแล้วก็บอกอันนี้ทำไม่ได้หรอกอันนู้นทำไม่ได้หรอกคือคนน่ะจะเป็นผู้บริหารระดับเนี้ยมันต้องเอาบริการเป็นตัวตั้งปัญหานี่มันเรื่องเล็กนะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังไว้นะน้ำฟังไว้นะ
ฟังฟังฟัง
ไม่
ฟังไว้นะ
ฟังฟัง
ใช่เอาปัญหามาเป็นตัวตั้งไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้นะ
อ่าฮะเออเผื่อวันหนึงเป็นผู้บริหารอ่ะฟังไว้ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าถึงวันนี้นะครับที่คสช.
ค่ะ
เข้ามาดูแลเนี่ยนะครับก็ควรจะ
ค่ะ
ผมคิดว่านะคสช.ควรจะเข้ามาดูแลใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยผมอยากกระซิบดังๆนะครับ
ค่ะ
ขอให้คณะบริหารขสมกชุดนี้นะออกไปก่อนนะแล้วก็เอาชุดใหม่เข้ามาดูผมไม่ได้ไปว่าเขานะผมไม่ได้ไปว่าเขานะ
ค่ะ ค่ะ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 
ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะเพียงแต่ว่า
เข้าใจค่ะ
คือถ้ามันมีอะไรที่มันบกพร่องเนี่ยผมคิดว่าหรือว่ามีจุดที่น่าสงสัยเนี่ยโอเค
ค่ะ
ผมถอยออกมาก่อนนะมาดูซิถ้ามันไม่มีอะไรผมก็เข้ามานะเพื่อเป็นการสร้างความเรียกว่าโปร่งใสนะว่าผมไม่มีอะไรใช่ไหมเสร็จแล้วก็เข้ามาดูเสร็จแล้วจริงๆมันจะได้เห็นว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรที่
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
มันยังเป็นจุดบกพร่องอีกมากถึงได้เกิด
ค่ะ
นี่เป็น
กรณี 90,000 ล้านแบบนี้
แสนล้านเกือบแสนล้านเนี่ยนะครับ
อย่างเนี้ยอาจารย์เป็นคนที่เจอกับปัญหาอย่างแท้จริงเวลาสะท้อนมุมมองมันก็จะได้คนที่อยู่ในปัญหาจริงๆ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้วิสัยทัศน์เหมือนที่อาจารย์บอกว่าเขาก็ต้องมองให้เห็นว่าการแก้ปัญหามันคืออะไรผลตอบรับของวิสัยทัศน์ของคนที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยเขาตอบรับอย่างไรบ้างฮะคิดว่าจะได้ผลแค่ไหนฮะ
ก็ต้อง กรอก หูกันอยู่ตลอดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
แต่อาจารย์ต้องมีคนมาช่วยอาจารย์ด้วยนะอาจารย์มาเรียกร้องคนเดียวไม่ได้นะ
นะสิ่ง อย่าง ก็แน่นอนครับอย่างปปชเนี่ยนะครับ
โอ้
ค่ะ
ก็เข้ามานะครับบอกว่าเฮ้ยไอ้สัญญาแบบนี้มันใช้ไม่ได้เพราะว่าสัญญาการจัดซื้อเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่การหาราคากลางแล้วนะ
ค่ะ
หาราคากลางเนี่ยนะปปชก็บอกไม่รู้ว่าไปหาราคากลางมาได้ยังไง
ค่ะ
จนปปชสืบเข้าไปนะถึงได้รู้ว่าการวิธีหาราคากลางเนี่ยก็เล่นไปถามคนขายเนี่ย2 เจ้า3 เจ้าแค่นั้นเองนะคนขายเขาก็ต้องให้ราคาแพง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาราคาแพงมาตั้งคือไม่ได้ไปสอบว่าเฮ้ยเวลาเขา
นะคะ
import เข้ามาเนี่ยนะศุลกากรเขา คิดราคาอะไรเท่าไหร่ซึ่งราคาพวกนี้มันจะเป็นราคาจริง
ผ่านอะไรยังไงมา ค่ะ
นะแต่ว่าไม่ได้แตะเข้าไปไปถามพ่อค้าตรงๆว่าราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ฮะ
มีพ่อค้าที่ไหนจะบอกราคาถูกมั่ง
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
นะครับเพราะฉะนั้นราคากลางมันก็แพง
นะคะ
ฮะโอเค
สัญญาซื้อหนึ่ง
ค่ะ
ไม่พอไปทำสัญญาเตรียมไว้ทำสัญญาซ่อมบำรุงอีกซึ่งรถเนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันก็ควรจะมีทั้งซ่อมบำรุงทั้งดูแลอะไรมาด้วยกันแต่ว่าเตรียมจะแยกสัญญา
ค่ะ ค่ะ นะเหล่านี้
เอาเป็นว่าเรามองในส่วนของคนที่เป็นประชาชนแล้วก็อยู่ในสิ่งที่มันเป็นความจำเป็นในชีวิตของเขาจริงๆสำหรับ
ค่ะ อืม
ครับ
การใช้ชีวิต
ค่ะ
ในลักษณะที่เป็นคนพิการหรือว่าคนที่สามารถใช้รถเมล์ชันต่ำได้อะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มองแค่ว่าก็ทำไม่ได้หรือทำได้แค่นี้ประโยชน์มันแค่นี้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยแล้วกัน
ได้หลายกลุ่มนะ ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็มีอะไรให้ทางเรานะเป็นสื่อกลางให้เราก็ยินดี
แล้วก็ยินดีนะคะ
ครับก็ด้วยความขอบคุณครับ
นะครับผมวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อุดมโชคมากๆครับ
นะคะ
ครับ
สวัสดีคร
ขอบพระคุณค่ะ
ผมยินดีครับขอับคุณครับ
บ
หวังว่าเสียงกระซิบของอาจารย์จะได้รับการคืนความสุขให้โดยเร็วกับคนกลุ่มใหญ่นะคะ
ขอบคุณครับ ครับ
โอ
ไม่ใช่กลุ่ม้น้อยๆด้วย
อันนี้ไม่ใช่กระซิบแล้วอันนี้บอกกันชัดเจนแล้วฮะ
นะคะ <laughs> ร่วมกระซิบดังๆด้วยอีกคนอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมาขำขันกันต่อนะคะกับพี่เต้สุภจนค่ะ